สวัสดีครับท่านที่เคารพตรงนี้คือ สี่แยกกองทรายนะครับตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยควรจะอนุรักษ์ไว้นะครับไม่ควรไปตัดทิ้งนะครับ ตรงนี้มีคนบอกว่ารถติด หาวิธีแก้ทำอย่างไร ก็ต้องติดไฟจราจรอัจฉริยะนะครับ ติดไฟจราจรอัจฉริยะตรงเนี้ยสี่แยกเนี่ย แล้วรถที่จะออกมาทางเนี้ย ให้ ไปตรงเนี้ย900 เมตรไปใช้ยูเทิร์นทางลอด900 เมตรไม่ไกลนะครับ พอไฟจราจรอัจฉริยะทำงานน่ะ รถที่จะข้ามแยกตรงนี้ กับจะเลี้ยวขวาตรงเนี้ยไม่ต้องใช้เลย ไปใช้ที่ทางลอดตรงนี้นะครับรถที่จะเลี้ยวขวากับข้ามแยกอ่ะไปใช้ตรงนี้ ปัญหารถติดจะลดไปได้ 50% เลยกรุงเทพเขาลดได้ 41% เชียงใหม่ลดได้ 50% เลยเพราะรถทางนี้จะข้ามมาฝั่งเนี้ย ไปใช้ยูเทิร์นทางลอดไง ต่อไปเรามาทำทางนี้ ยูเทิร์นยกระดับอีกตัวหนึ่งก็แก้ได้ 100% เลยไฟจราจรอัจฉริยะทำงานเนี่ย รถทางรองก็จะข้ามทางหลักแบบตรงนี้นะครับ ทางหนึ่งก็เลี้ยวไปทางนี้แล้วก็ไปทางลอด ไปทางลอดแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้ามแยกได้ ทางนี้มาจะเลี้ยวขวา ก็ไปทางลอดแล้วก็เลี้ยวขวาได้เห็นไหมครับหมดไปแล้ว 50% แก้ได้ มันเหลือทางนี้ยังไม่มียูเทิร์นยกระดับเราไปเพิ่มยูเทิร์นยกระดับตัวหนึ่งเอาแบบ120 ล้านก็พอ มันไม่แพง เพราะถนนสาย เลี่ยงเมือง121เนี่ย มันดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกไหนไม่ว่าจะเป็นแยก สันขยอมลิขิตชีวัน เขามีอย่างนี้แล้วอ่ะแต่ตอนนี้เชียงใหม่เราเนี่ยมันยังขาดประชาสัมพันธ์ ถ้าใช้ไฟจราจรอัจฉริยะให้รถทางรองเนี่ย ไปใช้ทางลอดหรือไปใช้ยูเทิร์น ที่เขาทำไว้ให้อ่ะ มันก็จะไม่มีปัญหารถติด แล้วงบประมาณที่จะไปทำไอ้ถนนตรงเนี้ยเหลือเราก็จะเอาไปทำไอ้ถนนสมโภช700 ปีทำยูเทิร์นยกระดับเนี่ย ทั้ง5อุโมงค์เลยถ้าทำยูเทิร์นยกระดับที่อุโมงค์ทั้ง5แห่งอะ ปัญหารถจะไม่มีติด 100% เลย เนี่ยคือการใช้ไฟจราจรอัจฉริยะ ต้องประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่า ทุกๆสี่แยกเนี่ยมันเขาทำไว้ดีแล้วแต่ตอนนี้คนยังใช้กันไม่เป็น เท่านั้นเองถ้าเราติดไฟจราจรอัจฉริยะแล้วก็ตีเส้นให้รถเอาไปเลี้ยว ถ้าไปไม่ถูกก็จริงๆมันก็คนขับรถไปครั้งเดียวก็จำได้แล้วครับเนี่ยไปทางนี้แล้วก็มาถึงไอ้ยูเทิร์นตัวเนี้ยแล้วก็เลี้ยวกลับยูเทิร์นทางลอดตรงเนี้ยแล้วก็เลี้ยวกลับ แก้ปัญหารถติด ลิขิตชีวันก็มีไอ้ทางลอดแบบเนี้ย มันก็แก้ได้ 50% ถ้าไปทำไอ้ยูเทิร์นข้างนี้ตัวหนึ่งก็แก้ได้ 100% สันขยอมก็เหมือนกันนะครับสันขยอมก็มีข้างหนึ่งเหมือนกันเป็นแบบเดียวกันเลยเพราะไอ้พิมพ์เขียวไอ้ถนนเส้นเนี้ยไอ้ วงแหวน21 121เนี่ย รอบ3เนี่ยเขาทำไว้ดีแล้วนะ ยังมีคนจะไปขอให้เขาทำใหม่แก้รถติดจริงๆถ้าใช้เป็นนะรถจะไม่ติดเลยถนนสายเนี้ยแต่ตอนนี้ยังขาดประชาสัมพันธ์ฉะนั้น ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับชาวเชียงใหม่แล้วงบประมาณจะได้เหลือเอาไปทำไอ้ถนนสมโภช700 ปี ทั้งสองเส้นนี้รถจะไม่ติดเลยถ้าใช้ไฟจราจรอัจฉริยะร่วมกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น สันขยอมเนี่ยถ้าทำแบบนี้สองข้างนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย เขามีอยู่ข้างหนึ่งแล้วเราไปเถิมอีกข้างหนึ่งเท่านั้นเอง ลิขิตชีวันก็เหมือนกันสันกลางก็เหมือนกันนะครับสันกลางเปาก็เหมือนกัน มันดีอยู่แล้วอะเพียงแต่ขาดประชาสัมพันธ์อย่างเดียวฉะนั้นชาวเชียงใหม่ กราบเรียนสสเชียงใหม่นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้คนรู้จักใช้ถนนแบบราคาประหยัดแล้วก็ปลอดภัย ใช้ไฟจราจรอัจฉริยะกรุงเทพนักการเมืองกรุงเทพก็อัจฉริยะเขาใช้แก้ได้ 41% เชียงใหม่นี่แก้ได้ 100% น่ะ นักการเมืองเชียงใหม่จะอัจฉริยะกว่ากรุงเทพนะครับครับขอบคุณมากครับ